วันนี้ อยู่ดีๆก็ไม่ชอบผมเพียงเพราะมีชื่อของคนอื่นมาติดที่ผม
หนึ่งวันกับกันจอมพลังนะจังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษ์
ทันใจถูกใจดีคล่องแคล่วว่องไวไม่ต้องเรื่องมาก
ขวัญใจประชาชน
คนโจมตีเพิ่นผมบ่สนใจเลยคำบอกพวก
คนเราที่จะทำแบบนี้ทำไมต้องโดนแบบนี้
การ เอฟ ซี เยอะนะครับ
แล้วใครจะมาทำล่ะครับถ้ามีพี่เกช่วยผมว่าดีครับมีคนอย่างนี้ดีครับ
เขาบอกว่าคุณกำลังทำให้ทหารสุขสบายจนเคยตัว จริงๆก็ นอนอยู่บ้านก็น่าจะดีแล้วนะหรือเวลาเขาถูกกดขึ้นมาเนี่ยต้องออกมารักษาถ้าถนนสภาพแบบนี้หกชั่วโมงเขาคงไม่รอดน้ำไม่มีไฟไม่มีบ้างเราก็เลยคิดว่าเฮ้ย การที่เขามาอยู่ปกป้องอธิปไตยของบ้านเรา มันต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอวะ คุณต้องไปลงพื้นที่คุณต้องไปทำ นู่นนี่นั่นแต่ตัวคุณไม่เคยไปเรานั่งอยู่บนหอคอยงาช้างแต่เราจะบอกให้ทุกคนไปทำงานได้ดีได้อย่างไรถ้าเราบอกว่าลูกน้องไปได้ตัวคุณต้องไปได้ไม่งั้นใครจะศรัทธาในตัวคุณ ก็บังเกอร์ใหญ่อันนึงทำเป็นบล็อกคู่ ปุ๊บ ประกบกันถ้าเด็กเนี่ย สบายผู้ใหญ่ได้ยังเหลือๆเลย อ่ามันยังยวบเนอะ มันความรู้สึกคนละแบบเลย เอาเร็วก่อนเราไม่มีอะไรที่ต้องครอบเราแค่โปร่งใสอย่างเดียวชัดเจนอย่างเดียวเอาเงินชาวบ้านไปลงให้มันถูกต้องอย่างเดียว